สวัสดีค่ะ เอโอเนี่ยมเป็นไม้อวบน้ำที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายๆด้วยการตัดกิ่งไปปักชำนะคะ ส่วนการวางใบโชเคยลองแล้ว วิธีนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้โชก็เลยจะพาเพื่อนๆไปชมขั้นตอนการขยายพันธุ์ต้นเอโอเนี่ยมด้วยการตัดกิ่งปักชำแต่จะเป็นต้นนี้นะคะที่มีใบสีเขียว ส่วนต้นที่มีใบสีมารูนหรือเบอร์กันดี้ทำคลิปไว้แล้วไปชมย้อนหลังกันได้นะคะ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย มาเลือกดูกันนะคะว่าเราจะใช้กิ่งไหนดี กิ่งบนสุดนี้นะคะก็คงไม่ตัดนะ เพราะว่านี่เขามีเบบี้ออกมาเยอะแยะเลย เขาจะได้ส่งสารอาหารนะคะ พลังงานไปเลี้ยงเบบี้ ส่วนกิ่งนี้ก็มีเบบี้ออกมาด้วยเช่นกัน กิ่งนี้นะคะ โชว์ตัดไปชำเมื่อหนึ่งเดือนยี่สิบห้าวันที่แล้ว แล้วนี่เขาก็แตกต้นอ่อนออกมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวมาดูกิ่งนี้กันบ้าง เบบี้เต็มเลยรอบๆ เพราะฉะนั้นคาดว่าน่าจะเป็นกิ่งนี้ ดูแล้วนะคะ กิ่งนี้ ไม่มีต้นอ่อนออกมานะคะ เพราะฉะนั้นโชจะตัดกิ่งนี้ไปชำกัน ใช้กรรไกรคมๆและสะอาดนะคะ เราก็ตัด แบบนี้ แล้วก็วางไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ รอจนกว่าแผลจะแห้งหรือจะรอจนกว่ารากจะงอกออกมาก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยลงชำดินกันค่ะ สิบสามวันผ่านไปค่ะ นี่แผลแห้งสนิทดีแล้วนะคะ ก็มีใบล่างที่เหี่ยวแล้วก็หลุดร่วงนะคะ ก็ทิ้งไปค่ะ วันนี้เรามาลงชำในดินกันค่ะ ดินที่ใช้ก็เหมือนเดิม เป็นดินปลูกแคคตัส หรือไม้อวบน้ำผสมพไลท์ นำร่องนิดนึง แล้วก็หย่อนน้องลงไป รดน้ำเป็นหยดๆนะคะ ขอบขอบกระถาง พอให้ดินมีความชื้นนะคะ แต่ไม่ขังแฉะ และวางไว้ในที่ร่มมีอากาศถ่ายเทดี แต่ไม่โดนแสงแดดโดยตรงนะคะ แล้วก็รดกันแบบนี้นะคะ สองสามวันครั้งหนึ่ง หนึ่งเดือน สิบสี่วันผ่านไปมาดูกันค่ะ ใบล่างนะคะ เหี่ยวแห้งแล้วก็หลุดร่วงซึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะ เราก็ดึงออกไปค่ะ เดี๋ยววันนี้มาถอดดูรากกันเนาะ บีบบีบข้างกระถางนิดนึง เพื่อให้ดินร่วนซุยนะคะ ง่ายกับการถอดออกมาดู นี่ มีรากเจริญออกมา แข็งแรงดีมากเลย ไว้ที่เดิม ส่วนต้นนี้นะคะ โชตัดมาชำได้ สามเดือนแปดวันแล้วค่ะ มีรากที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้ว ดูแลได้ตามปกติเลย และนี่ มีเบบี้ด้วย เมื่อเขามีความแข็งแรงสมบูรณ์เขาก็จะออกต้นอ่อนมาให้เรานะคะ แบบนี้ ตรงนี้อีก นี่ต้นหนึ่ง เบบี้น่ารักมากเลย ต้นนี้นะคะ สามเดือน ส่วน ส่วนต้นนี้ หนึ่งเดือนค่ะ นี่เป็นต้นพี่ ส่วนนี้เป็นต้นน้องนะคะ เกิดจากแม่ต้นเดียวกัน ส่วนต้นแม่นะคะ นี่ ใบล่างก็แห้งนะคะ ก็ดึงทิ้งไป อันนี้เป็นกิ่งต้นพี่นะคะ ที่โชตัดไปชำเมื่อสามเดือนที่แล้ว เขาก็แตกยอดใหม่ออกมาเล็กๆ ส่วนกิ่งน้องที่ตัดไปยังไม่มีต้นใหม่ออกมานะคะ ใบล่างที่เหี่ยวแห้ง เราก็ดึงทิ้งไปค่ะ นี่ เขาจะได้ไม่ส่งพลังงานไปเลี้ยงใบแห้งนะคะ ทิ้งไปค่ะง่ายมากเลยใช่ไหมคะ กับการขยายพันธุ์ต้นเอโอเนี่ยมนะคะ แค่ตัดกิ่งรอแผลแห้งชำลงดิน ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆก็ได้ต้นใหม่ที่มีรากที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้ว และหลังจากนั้นก็ดูแลได้ตามปกติเลยก็คือรดน้ำเมื่อดินแห้งหรือประมาณอาทิตย์ละครั้งนะคะ วางไว้ในที่ที่ได้แสงสว่างที่เพียงพอมีอากาศถ่ายเทได้ดี ประมาณสามเดือนก็จะได้ต้นใหญ่ที่มีความสมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้ แล้วก็จะได้เห็นเบบี้ด้วยนี่ และช่วงเวลาที่เหมาะกับการขยายพันธุ์ก็จะอยู่ในช่วงฤดูหนาวนะคะ เพราะว่าเอโอเนี่ยมเจริญพันธุ์ในช่วงอากาศเย็นนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอให้มีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงไม้อวบน้ำ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ